ตอนแรกเนี่ยกลัวเฮ้ยจะขับได้ไหมจะยากไหมพวงมาลัยจะหนักไหมอะไรต่างๆ Adaptive Cruise ล็อกความเร็วแปรผันตามมาข้างหน้า ช่วยชะลอช่วยเบรก เดี๋ยวไปรอดูกัน
ไม่ต้องเหยียบเบรกครับเหยียบคันเร่งเอา
ไม่ต้องเหยียบเบรกเนาะ
เหยียบ
โอ้โห
เฉยเลยใช่ไหมครับนุ่มเลยมัน
นุ่มเลยพี่
นุ่มกว่ารถเก๋งผมอีก หนึ่งสองสามจอด
เบรกป๊
โอเคพร้อมออกตัวเลยครับ
นี่
โอเคไหมครับ
ถ้าคันข้างหน้าหนีเราไป มันก็จะทำความเร็วเท่าที่พี่ตั้งไว้
ครับ
แต่ถ้ามาเจอกันอีก มันก็จะลดความเร็วเท่ารถคันหน้า
ระบบนี้มอไซค์จับได้ไหมพี่
แต่ ได้นะฮะ
ได้ใช่ไหม
ขอให้มีวัตถุข้างหน้า
เป็นรถหัวลากที่ขับไม่ยากนะ โอ้โหเปิดคลิปด้วย รถโรงพยาบาลเลยนะฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Cokey P นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งเฮ้ยลืมไปนะครับต้องเปิดว่าชูเวฟกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาวออโต้สเตชันทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ กำลังเดินทางไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวผมจะไป สนามเขาเรียกว่าอะไรอะ Training Center นะครับ ของรถแบรนด์หนึ่งนะครับอันนี้บอกว่าก่อนว่าคลิปนี้หลายคนกดเข้ามาดูอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเห็นรูปปกเห็นชื่อปกคลิปแล้วใช่ไหมนะฮะวันนี้เราไปทดสอบรถบรรทุกหัวลากรถบรรทุก MAN นะครับไม่ใช่ MAN นะตอนแรกผมก็อ่าน MAN จริงๆแล้วชื่อเนี่ยเขาอ่านว่า MAN นะครับเป็นแบรนด์รถบรรทุกสัญชาติเยอรมันนะครับเอาง่ายๆคือเป็นแบรนด์รถบรรทุกพรีเมียมอ่ะอย่างที่บอกนะครับว่าแบรนด์รถบรรทุกนะตอนนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับมีทั้งแบรนด์ที่เป็นแบบแบรนด์ปกติแบรนด์ตลาดแล้วก็แบรนด์ที่เป็นแบบพรีเมียมนะซึ่ง MAN เนี่ยเป็นแบรนด์พรีเมียมเลยเทียบชั้นพวก Mercedes-Benz พวก Volvo พวกหัวลากแบบนั้นเลยหัวลากแบรนด์นี้นะครับมีเทคโนโลยีต่างๆระบบขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆเนี่ยจัดเต็มมากคุณผู้ชมหัวลากรถบรรทุก Adaptive Cruise Control เซนเซอร์อะไรอู้เต็มไปหมดเลยเหมือนรถหรูๆเหมือนรถเก๋งบ้านเราอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็พวกสมรรถนะ performance ต่างๆเขาบอกว่าจี๊ดจ๊าดมากคือเอาจริงนี่ผมไม่มีความรู้ ทางด้านรถบรรทุกนะนี่คือจะไปลองขับ อาจจะไม่ใช่ POV นะคุณผู้ชมเป็นติดกล้องแบบนี้แหละนะเดี๋ยวจะไปลองขับครั้งแรกว่า รถบรรทุกขับยังไงท่านั่งอะไรเป็นเห็นเขาบอกว่าพวกรถบรรทุกเนี่ย ตัวเบาะนั่งเนี่ยจะเป็นแบบโช้คด้วยเป็นถุงลมนะมันจะแบบตึ๊ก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 เดี๋ยวลองดูกันนะว่ามันจะได้อะไรบ้างแล้วเดี๋ยวไปถึงที่สถานีทดสอบเดี๋ยวผมถ่ายมาฝากกันเอาจริงเนี่ยตั้งแต่เป็น นักข่าวสายรถยนต์มานักทดสอบรถยนต์มาเพิ่งจะขับไปแบรนด์2แบรนด์หนึ่งอีซูซุกับอะไรนะฮีโน่ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เป็นแบบขับแบบสั้นๆด้วย อันนี้เป็นแบรนด์เขาเรียกอะไรรถบรรทุก สายแพงอ่ะสายหรูอ่ะนะเดี๋ยวไปลองดูกันว่าสนุกสนานขนาดไหน อันนี้ขอแวะเติมกาแฟก่อน นะ ห้อยแล้วตอนนี้ห้อยแล้ว นะยังไม่ได้เติมกาแฟ เดี๋ยวไปซื้อกาแฟแป๊บหนึ่งจ้ะ เย้
แอร์เริ่มเย็นแล้วแอร์เริ่มเย็นแล้ว
อันนี้ผมปรับมาสุดเลยพี่
เหรอฮะอ๋อแสดงว่าระบบตัวนี้
<laughs> มัน
เดินหน้าก่อน
อ๋อได้ฮะได้
อ๋อพี่อันนี้คือ คันเร่งกับเบรกมันอยู่ฝั่งเดียวกันนะฮะอย่างเงี้ย
ใช่ครับเหมือนออโต้
อ๋อ
เหมือนออโต้เลยเหมือนออโต้เลยนะฮะ
อ๋อ
แนะนำอุปกรณ์นิดนึงครับระบบเกียร์ออโต้มันก็จะเหมือนรถเก๋งรถกระบะทั่วไปเนาะที่จะมีเกียร์ออโต้
ครับผม ครับพี่
N ก็ว่างนะครับเนาะ D เดินหน้าถ้าเป็น DM นี่เป็น
อืม
D manual
อ่า
ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันตัวนี้เป็นเบรกหางสำหรับเวลาเรา
ครับผม
มีหางบรรทุกสิ่งของไปด้วยเอาไว้เบรกล็อกหางเบรกคันหลังนะครับตัวนี้เป็นเบรกตัวหัวตัวแม่
อ๋อคือเบรกข้างหลังอ๋อ อ๋อ ครับพี่
นะครับตัวนี้เป็นไอปุ่ม Easy Start นะครับถ้าเรายังไม่ใช้เราก็ยังไม่ต้องกดก็ได้
อ๋อแต่เดี๋ยวจะไปหยุดก็ค่อยกด
ถ้าเราจะใช้อีกรอบหนึ่งรอบหลังตอนนี้ให้พี่ขับลองการ control รถไป
ได้ครับพี่
บนทางลาดเอียงแล้วก็ทางตรงปกติก่อนนะครับเนาะพร้อมไหมครับ
ได้ครับ พร้อมครับอันนี้ไปได้เลยเนาะ
พร้อมเหยียบเบรกไว้ครับเหยียบเบรกไว้ปรับมาที่พอดีครับ
เหยียบเบรก ดีครับ
กดเบรกค่ะเบรกมือ
อันนี้ดันขึ้น
ดึงนิดนึงนะโอเคเรียบร้อยพร้อมออกเข้าตัวเลยครับ
อ๋อดึงนิดนึงโอเค ไปนะครับ โอ้โหโอ้โหแรงบิดเยอะ
ไม่ต้องกลัวครับ400แล้ว ไปซับซ้อนไปก่อนก็ได้ครับรอบแรก
โอ้โหนี่
เป็นไงครับความนุ่มนวล
นุ่มนะพี่
นุ่มกว่ารถเก๋งผมอีก
<laughs> เนี่ยผมขับรถมาเนี่ยมาเจอกันเนี่ยนุ่มเลย
เห็นไหมครับเดี๋ยวได้ ลองเขียวครับไปเลย
ครับ แต่ผมไม่ชินพวงมาลัยเขาใหญ่
ใหญ่
นะ
ขึ้นเนินนะครับขึ้นแบงค์ไปเลย
<laughs> ครับผม
เพิ่มความเร็วลองเพิ่มดูได้นะครับสัก50ก่อนแล้วกัน
สัก 50เนาะ
ลองดูว่าการทรงตัวการอยู่บนทางลาดเอียงแล้วมันจะเป็นยังไง คร่อมเลนกลางไว้เลยครับคร่อมเส้นไว้เลย
ความเป็นกลางเนาะ โอ้โห
เฉยเลยใช่ไหมครับนุ่มเลยไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยพี่
มันต่อเนื่องเลยครับอีกรอบนึง
ไปเลยเนาะ
ไปเลยครับไปเลย
อืม ผมชอบเบาะเขาอะ
บอก ยอดเลยบอก
เบรก โอ้โหนี่เบาะ
ยอดอ่ะโอ้ตัวมันล่ม
ถอดไปใส่เบาะรถผมได้ไหมเนี่ย
ลองเลยครับสัก60ก็ได้ครับ 60 เลยลองดู
60 เนาะอันนี้
คล่อมกลางไว้ครับคล่อมเส้นเหลืองไว้ ไม่ต้องขึ้นบนไม่ต้องลงแล้วคล่อมไว้เลยเราจะได้รู้ว่ามัน ทีนี้เดี๋ยวพี่จะตัดเข้าเลนขวานะครับเลนกลางผมจะลองใช้ตัวนี้ถ้าเราจะใช้เรากดตัวนี้เลยนะครับ
ครับพี่ อ๋อกดได้เลยเนาะ
กดรอไว้เลย
อันนี้ไปได้เลยใช่ไหมครับธงเขียวเนาะเบรกก่อนเบรก
เข้าเลนขวานะครับเข้าเลนขวานะเข้าเลนกลางขึ้นเนิน
ไปครับ
ตั้งลำตรงๆครับตั้งลำตรง
อ่า
ตรงไปเลยครับตรงไป
ไปครับ
1 2 3จอด
เบรกป๊อ
โอเคพร้อมออกตัวเลยครับ
นี่
โอเคไหมครับ
ค้างอยู่
และนี่แหละอาจจะดูตอนลงเนินอีกทีนึงครับ ขวาไว้นิดนึงครับพี่ขวานิดนึงโอเค
<laughs> ขวาไปนิดนึง โอ้ขับง่ายกว่าที่คิดเลยอะ
มันใหญ่มันสูงครับมันมองง่ายรถใหญ่เขาได้เปรียบนี้แหละ
เห็นไปยันนู่นเลย
มองได้ไกลมองยันเชียงใหม่อะครับ <laughs> เดี๋ยวเราออกเลนซ้ายนะครับเราจะตัดเลนซ้าย
ครับ
แล้วก็ขึ้นแบงค์ไปเลย
ซ้าย
โอเคว่างครับ
ไป60เท่าเดิมนะพี่นะ
ได้ครับลองเลยลองเลย ดูดิมันจะเป็นยังไง ของเขาจะดีจริงไหม
<laughs>
เอได้ลอง easy start อีกรอบไหมครับ
ได้พี่
ลองเข้าเลยครับตัดเข้าขวาเลย
เดี๋ยวลองอีกทีนึง ป้าชะลอ
อันแหละเหมือนเดิมครับ
อู้นี่ตรงนี้
มันต่างระดับนิดนึงครับ
รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลยนุ่มยวบยาบเลย
อ่า
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปอีกครับขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกยังชันไม่พอยังชันไม่พอ
ไม่ยอ อ่า
ปล่อยเลยครับ โอเคไป
อ่า โอเค
ลงเนินครับลงเนิน ให้ลงไปทั้งสองล้อกันครับหน้าหลังเลย โอเค
เยียบ
ปล่อยเลยครับไหลไหมครับ
นี่ไม่ไหลพี่
โอเคครับเชิญ เยี่ยมไหมครับ
<laughs> โอ้เยี่ยมเลย
ระบบนี้เป็นตัวช่วยตรงนี้แหละ
จริงๆเพราะว่าพวกรถหัวลากรถบรรทุกเนี่ย
ได้เวลาเขาปักพี่เห็นไหม
เนาะ
ถอนตอเรียกถอนตอนั่นแหละ
<laughs>
หนักๆไปขึ้นไม่ไหวก็ต้องถอน
ขึ้น ขึ้นเขาเนี่ยแย่เลยเนาะ
ใช่ครับถ้าไม่มีตัวนี้เอาออกเลนซ้ายเหมือนเดิม
ครับ
เดี๋ยวเราไปจอดจุดสตาร์ทเมื่อกี้ ไม่เท่าไหร่ฮะ4 ล้าน 5 ล้านเอง
<laughs>
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่เท่าแก่ต้องระดับ
นะเท่าแก่ซื้อที่10หัวอยู่แล้วนะ
โอ้โหต้องระดับครับ
ผมชอบเบาะเขาเลยเนี่ยฟิตฟิตโหน
เดี๋ยวจอดตรงเสมอธงเลยฮะเสมอธงเลย
ตรงไหนครับพี่ หัวธงเนาะ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่ชินเบรกนิดนึง
ทีนี้การจอดรถนะครับเหยียบเบรกค้างไว้แล้วก็ผลักมาตัวเอ็นครับ
ครับพี่ เอ็นโบ
แล้วก็ดึงเบรกหางดันไปโอเคเรียบร้อยแค่นี้
เรียบร้อยขอบคุณมากครับพี่
เยี่ยมนะครับไล่หน่อยไล่หน่อยสุดยอด
ขอบคุณครับ โอเค อันนี้เลื่อนไปข้างหน้าตรงไหนนะพี่ปุ่มนี้ใช่ไหมฮะเลื่อนเบาะ
ถ้าเลื่อนก็เป็นเมนวลปกติเหล็กจะมีเหล็กดึงข้างล่างข้างล่างสุดนั่น
อ๋อเหล็ก อ๋อโอเค
อันนี้ง่ายๆบ้านเราเลย
ง่ายๆ <laughs> ที่คุ้นเคยกัน
คุ้นเคยคุ้นเคย
โอเคครับพี่
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราพวงมาลัยโอเคไหม
โอเคครับ
ถ้าไม่โอเคปรับได้
ได้อยู่
อันนี้ผมจะเปิดeasy start ไว้ตลอดเวลาให้มัน active
ครับผม
เนาะเดี๋ยวเรามาลองว่าเราเบรกบนแล้วเราปล่อยมันจะได้อย่างที่พูดไหม
โอเค
แต่แล้วไอ้ตัวนี้ผมเซตไว้ที่1 ขีดเนาะ
ครับ
1 ขีดถ้าพี่ต้องการเพิ่มอีกแต่ผมไม่แนะนำหรอกเพราะว่าระยะทางมันใกล้เอาแค่ขีดเดียวก็ปรับตรงนี้ขึ้นลงได้
ครับ อ๋อนี่1-3อ๋อ
เอาแค่ขีดเดียวเอาพี่ลองปรับเหลือขีดเดียวพี่ปรับกดลงครับ
โอเค
เอาขีดเดียวพอทีนี้พอเร่งความเร็วไปแล้วเดี๋ยวค่อยกดบวกตรงนู้นเอา
ขีดเดียวพี่ เร่งไปก่อนถึงค่อยกด
ใช่มันต้องเริ่มต้นจากการเหยียบคันเร่งไปก่อน
ได้ โอเคครับ
ลูกค้าขับครับรอบนี้รถเก๋งนำไปเลยครับ
ตอนนี้ปล่อยเบรกมือ
ครับผม
ก็
โอเค
ไปนะครับผม
ไปเลยครับปล่อยเบรกแล้วรถไม่ไหลนะต้องเหยียบคันเร่งด้วยไป
อ่า
เซตเลยครับเร่งได้เลยครับบวกได้เลยฮะ
มันยังออฟอยู่
มันยัง off อยู่ไปก่อนทำความเร็วไม่ได้ครับ ตั้งไปเลยฮะเอาเท่าไหร่มองที่ขวามือมุมขวาครับ ถ้ารถข้างหน้าตอนนี้รถข้างหน้าช้ากว่าเราเราตั้งไว้เผื่อได้แต่มันจะทำงานกับรถข้างหน้า
เขาจะวิ่งเท่าคันข้างหน้าใช่ไหมพี่
ครับผมทีนี้ไม่ต้องเหยียบคันเร่งแล้วไปมันเอง
อ๋อเนี่ยไปแล้ว
ไปแล้วฮะถ้าคันข้างหน้าหนีเราไปมันก็จะทำความเร็วเท่าที่พี่ตั้งไว้
ครับ อืม
แต่ถ้ามาเจอกันอีกมันก็จะลดความเร็วเท่ารถคันหน้าแต่
ไอ้ระบบนี้มอไซค์จับได้ไหมพี่
มอไซค์จับได้ไหม ผมสอบถามเขาแล้วเขาว่าได้นะฮะ
ได้ใช่ไหม
ขอให้มีวัตถุข้างหน้าแต่ที่สำคัญถ้าเราแตะเบรกเหยียบคันเร่งมันต้องสร้างเซตใหม่นะคือระบบจะตัดไปแล้ว
อืม อ๋อ ครับพี่
ตอนนี้เราเร็วไปแล้วก็ช้าเราเหยียบเบรกปกติไป
เหยียบเบรกไปโอเค
นี้เราก็ดูที่หน้าจอถ้ารถคันหน้าหายไปแล้วตัวหนังสือมันอาจจะเลือนลงไปแล้วแสดงว่ามันจับกันไม่ได้แล้วเราก็กดความเร็วเพิ่มเข้าไปได้อีก เพื่อให้ไปตามหากันจนเจอ
อ๋อ
ก็เร่งที่ปุ่มพวงมาลัยได้เลยครับ เร่งได้เลยเราแทบไม่ได้ใช้คันเร่งเท้าเลย เร่งไปแล้วแต่เจอข้างหน้าช้ากว่าปุ๊บมันจับได้ปุ๊บมันก็จะถอนคันเร่งเราให้อัตโนมัติเจอรถสองคันคู่กันหรือยังคู่กันแล้วมันจำกันได้แล้วเอาไปเรื่อยครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งให้มันล็อกอันนี้ไว้ของเขาขับเท่าไหร่
อ่า เจอแล้วพี่ ของเขาครับ40
ของเรา
50ผมเซ็ตไว้ 53
นั่นแหละมันก็จะล็อกที่ 50
ใช่
ไอ้ล็อกที่40ตอนนี้ ตามมันไปเรื่อยแต่ถ้าเขาหายไปปุ๊บเราก็เตรียมแล้วถ้าตัวหนังสือมันจางขึ้นมา
ครับพี่ นี่เขาจับให้อยู่
แต่ถ้าเกิดว่ารถคันข้างหน้าเบรกนะฮะเราไม่ได้แตะเบรกมันก็จะเบรกให้โอเคครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ
อืม ได้พี่อันนี้
มาชิดซ้ายเลยฮะ
ได้ครับ
โอเคประมาณนี้แหละเราระบบมันก็ถ้าใช้บนถนนจริงผมว่าทำให้เราสะดวกสบาย
มันลดความเหนื่อยเนาะจอดเลยเนาะ
จอดจอดจอด โอเคครับ
อ๋อโอเค
มันจะลดความเหนื่อยลงได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต้องปลอดภัยด้วยตัวเราเองด้วยนั่นแหละ
ครับพี่ ใช่
ช่วยได้ในส่วนหนึ่ง
โอเคครับผมพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับ ครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ับ
วันนี้เพิ่งมาเลยพี่เบาะยังพลาสติกอยู่ <laughs> เพิ่งชิปมาเลยใหม่กิฟเลย
ใหม่กิ๊กเลยครับ
โอเคครับพี่
ครับ
อันนี้ความเร็ว ไม่เกินเท่าไหร่พี่ตรงนี้ประมาณ ไม่ควร
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้30
น่าจะประมาณไม่เกิน40
ประมาณนี้เนาะ โอเค โอ้โหไม่ชิน
ครับ
<laughs> ไม่ชินตัวรถ
แต่ไม่เป็นไรครับมัน ลองแล้ว มันได้อยู่ มันโดนกลวยบังคับเดี๋ยว
เราไม่ชินพวงมาลัย <laughs> อันนี้เข้าวงกลมเนาะ
ครับผม
อันนี้ออกไปนู่นใช่ไหมฮะ
ออกซ้ายครับ
ออกซ้ายนี่เนาะ
อีกรอบ
ได้ครับ จ้า ไป
เร็วกว่าเมื่อกี้อีกนิดนึง
<laughs> ประมาณนี้ละกัน
ครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกครับยกคันเร่งเอา
ไม่ต้องเหยียบเบรกเนาะ
ยกคันเร่งลง
โอเคครับเลี้ยวซ้ายกลับ
โอเค นี่ไปทางไหนครับพี่ จอดที่เดิมเนาะ
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายจอดที่เดิมระวังชนน้องครับ
<laughs> แย่เลยนะชนน้องเนี่ย
กลัวเห็นอ่ะ
ตรงนี้นะฮะ
ครับ
โอเคครับผมครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงคุณผู้ชมนะครับสรุปได้เลยนะครับว่ารถหัวลาก MAN หรือบางคนอาจจะเรียก MAN แต่จริงๆเนี่ยทางเยอรมันเขาอ่านว่า MAN นะครับภาษาเขาเนอะก็ผมว่าเป็นรถหัวลากที่ขับไม่ยากนะตอนก่อนมาลองขับเนี่ยคือแบบกลัวเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่เป็นนักทดสอบรถยนต์เป็นนักข่าวมาเนี่ยขับอยู่ประมาณรอบ2รอบเองนะแต่เป็นแบรนด์อื่นนะซึ่งระบบเทคโนโลยีต่างๆอะไรก็ไม่เยอะเท่านี้นะครับตอนแรกเนี่ยกลัวเฮ้ยจะขับได้ไหมจะยากไหมพวงมาลัยจะหนักไหมอะไรต่างๆนะแต่พอมาได้ลองเนี่ยนะครับทั้ง station แรกเลยนะครับที่ลองตัวการขับขี่โดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งอันนั้นก็เอ้ยพอจับได้แล้วเอ้ยมันไม่ได้ขับยากเลยแล้วก็ที่สำคัญเบาะนั่งสบายมากนะครับเบาะนั่งแบบถุงลมมีโช้คมีอะไรของเขาเนี่ยคือมันจะซับเรื่อยๆเลยมันฟุบฟับฟุบฟับตลอดนะไม่แปลกใจหรอกทำไมผู้ขับขี่รถบรรทุกนะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาแบบ เขาเป็นบ้านเลยด้านหลังมีเตียงด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยพอขับมาส่งของเสร็จปั๊บนะฮะมีจอดพักจอดนอนได้มันสบายมากนะครับเก็บเสียงก็ค่อนข้างดีเลยนะ station ที่ 2สำหรับผมนะคือสื่อมวลชนเขาจะเวียนกันนะสำหรับผม station ที่2เนี่ยคือทดลองตัว ACC หรือ Adaptive Cruise Control ล็อกความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้านะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวเรดาร์ต่างๆเนี่ยผมว่าจับไวพอสมควรอยู่นะครับแล้วก็ คันที่เขาทดสอบอะด้านหน้าคือ Toyota CHR ซึ่งก็เป็นรถที่แบบว่าคันไม่ได้ใหญ่เหมือนรถหัวลากนะเป็นรถเก๋งรถที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยมันก็จับไวแม้ว่าทางโค้งเนี่ยจับได้แบบแม่นด้วยนะล็อกความเร็ว แปรผันได้แล้วก็ step ของเขาเนี่ย4 step เลยระยะห่างเหมือนคุณขับรถเก๋งเลยนะครับแล้วก็ station สุดท้ายนี้ผมได้ลองตัว slalom แล้วก็ลองวงเลี้ยวต่างๆผมว่าเป็นหัวลากที่ขับไม่ยากแล้วก็รัศมีวงเลี้ยวเนี่ยไม่เยอะด้วยอันนี้คือในแง่ของหัวลาก pure ๆนะ ซึ่งทาง MAN เขาก็บอกอยู่ถ้าเกิดคุณไปติดตู้คอนเทนเนอร์คุณไปลากอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่กันไปมัน adapt แล้วแต่ธุรกิจของคุณนะครับแล้วก็ขุมพลังเนี่ยจี๊ดมากนะครับคือ เกียร์ของเขาเยอะเกียร์เขา12 speed เกียร์เดินหน้า12 speed เกียร์ถอยหลัง2 speed ตอนผมออกตัวมาเนี่ยเกียร์5แล้วนะครับแรงบิดมาตั้งแต่แบบเริ่มออกตัวเลยแล้วเป็นแบบ flat torque ด้วยนะเรียกได้ว่าเอ้ยทรงพลังนะสรุปโดยรวมก็ถือว่าเป็นแบรนด์หัวลากนะครับที่ จี๊ดจ๊าดเลยนะครับเทคโนโลยีต่างๆ มีมาให้เยอะเหมือนคุณขับรถเก๋งเลยอะนะเหมือนคุณขับรถเก๋งแบรนด์แพงๆอยู่แบรนด์หนึ่งเลยเพราะว่าภายในผมว่าก็หรูหราดีนะครับก็คุณผู้ชมคิดว่าไงนะครับสนุกสนานไหมอันนี้คือถ่ายมาฝากเป็นกิมมิกนะเพราะว่าได้หมายจากทาง MAN พอดีนะฮะหลักๆโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ทาง MAN เขาบอกแล้วว่าจะให้ผมเอามา POV นะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันว่าจะได้ POV ไหมชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับกดกระดิ่งรอไว้ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปนะครับแนวแนวแปลกๆ อะไรแบบนี้มาให้ชมเรื่อยๆแหละแล้วก็การรีวิวรถแบบ POV รอบคันก็มีเหมือนเดิม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ